สวัสดีตอนเย็น ที่บ้านสวนยายทุมนอนนาเด้อค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีทุกคน เด็กๆกำลังสิมานอนน้ำค่ะพี่น้อง มาแล้วพุ่นน่ะ คุยน้องทราย มา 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 มาลูกมาเร็ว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  มา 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 เออ เอ้ย เออ อีหล่า เออ เออ เดี๋ยวเบิ่ง เด็กๆนอนน้ำค่ะ เด็กๆนอนน้ำ ยายทุมกะมาอัดเป็นวิดีโอสั้นให้เอฟซี ลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วค่ะ มุดปูด ปูด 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 มื้อนี้ยายทุมได้มีเวลา มาเอาควายน้องทรายนอนน้ำให้ลาวเนาะพี่น้องค่ะ ลาวพูนอยู่เถียงนา ก็เลยมาปล่อยลงนอนน้ำให้ลาว แต่ว่าสงสัยสิได้จูงเข้าคอกให้นำละเบิ่งทรง ไปแล้วพี่น้องค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว พวน มุดปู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 ด นอนน้ำยามมื้อแลงแล้วก็เข้าคอก นอนโดนพี่น้องเป็นชั่วโมงพู้นแล้วตินี่ น้องควายนอนน้ำพี่น้องคะ แรงแรงค่ะพี่น้อง อันนี้สา สาน้อยนี่กับสายาย ยายล่ามักม่วนพี่น้อง <laughs> แต่ละคนมีสาเป็นของเจ้าของ สายายเคนก็มี สายายทุ่มก็มี สายายล่าก็มี สาน้องทรายก็มี ลอย ลอยหน้าลอยหลังอยู่พุ่นน่ะ มา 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 อู้ อันนี้เด็กเลี้ยงควาย <laughs> นี่เด็กเลี้ยงควายค่ะ เนี่ย ลูกยายทุ่มนอนนา หนูเตี้ย หนูเตี้ย ยายเตี้ย เตี้ยหวัดดีเอฟซีเนี่ย เร็วเร็วลูกเร็ว หวัดดีเอฟซีหน่อย เร็ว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  พุ่นน่ะ ไปทางคุณแล้ว คือบ่มาไกลๆหนอ ย่างไปทางพุ่นเนี่ย ยูทูบเบอร์ค่ะ ยูทูบเบอร์ เพิ่นว่ายูทูบเบอร์พี่น้องคะ บ่ตัด ตัดแต่หญ้า ตัดแต่หญ้าครับ ตัดหญ้าเลย น้ำมันตัวนั้นเอามาเลย อุ้ย มา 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 พี่มาเร็วเร็วเร็ว มาใกล้กล้องแน่นี่ มาโชว์โตให้เอฟซีเบิ่งแน่ มาเร็ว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  เอา เอา <laughs> เด็กเลี้ยงควายนี่ไงสองตัว <laughs> หิวเข่าพี่น้อง <laughs> เอ้ย มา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  เร็ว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  มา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 เร็ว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  โอ้ยหนอ